สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ช่องคนขายแรง channel สิพามาเบิ่งเขาใหญ่ครับพี่น้องหน้างานใหม่ครับ วิวสวย วันนี้จะมาวัดพื้นที่ครับ พื้นที่อยู่เขาใหญ่ หน้างานใหม่นะครับบ่ได้อยู่โกดังครับวันนี้ออกมาหน้างานเขาใหญ่ครับ วิวยังสวยเลยครับฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมช่องคนขายแรงนะครับ คนขายแรง channel นะครับพี่น้อง วันนี้พามาเบิ่งวิวสวยๆอยู่เขาใหญ่หน้างานใหม่ครับ นี่ ต้นสำสาครับ ยังสวยเลยทางเขาเราจะพาไปเบิ่งทีมช่างมาวัดพื้นที่ครับ
สองที่มีหมอกอยู่เหรอเป็นช่วง
นี่ครับ ทีมช่างครับ ทีมทีมช่างมาวัดพื้นที่ครับ
กำลังตั้งกล้อง
หัวหน้าจุก จันแบก
อุ้ยครับ งานมั่ว
บอกเงานี่โบกไม่โบกมือเลยครับ นี่ครับ พื้นที่หน้างานครับ
ครับแต่พร้อม
วิวสวยๆ ข้างรีสอร์ท
มันมีแบตใหม่มันชาร์จอยู่ไงพี่เอาก้อนนั้นมาเลย
อยู่เขาใหญ่ครับพี่น้อง
ก้อนนี้มันเก็บไปไม่อยู่ละมั้ง
เสียงงานเข้าเลย
เตรียม
ต้นไม้วิวสวยๆป่าเขียวๆ
ยาวเอามา โอ้ใช่จริงๆว่ะ แบตพี่เนี่ยเก็บไฟไม่อยู่หรอก ได้ไม่กี่ชั่วโมงได้อยู่ชั่วโมงหลงแบตแม่งเอ้ยน่าจะเอาก้อนนั้นมาว่ะ
นี่นะหัวหน้าจุก
เอาอันแบตเชื่อมมา <laughs> เอาแบตเชื่อมมา
ไอ้แบตเยี่ยมมาก
อ้าว งานเข้าเลย
ได้จะบอกได้อยู่ชั่วโมงนึงครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวรอรอเจ้านายก่อนครับ เจ้านายกำลังเดินทางมา เอาจานจุกลง YouTube มาเลยลงซื้อกันกับจานแบ็ก
อย่างแล้วเมื่อไปขั้นแดงไม่มันส้มเลย
บ่ได้เอามาดอก
นะ
บ่ได้เอามา
มาแดงนะเอาที่ผืน
เขาบอก บอกยาวใส่คน
แต่คนถือกระแตงเขาบอก
สอยกันอย่างเดียว
ซัก
คนหิวอย่างเดียว
ซักกันนั้นเอานั่นดิ
ของทัพงูเห่า
ลอกสาวเอาดิ
ของทัพงูเห่าเนาะ
เออ
พื้นไม่หนาแบบนี้ที่เกิดมันเป็นแผ่นพื้นสำเร็จมาวางแล้วก็วางเลยไปหมดแล้วก็
กินยักษ์ด้วยกันเด้อเฮาอ่ะ
อย่างน้อยต้องมีโมบายโมบายคันหนึ่งโกคันหนึ่ง
ฮะ เอามาทำไมโมบาย
มาไปกันนึง
โอ้ยเอามาจอดเล่นเลยแหละ
โอ้ยสมัยก่อนเขาไม่ใช้กันหรอกเขาก็ใส่กระแป๋งแล้วโยนเอา
อ๋อ สมัยก่อนนี้มันรุ่นรุ่นอะไร
ตึกแค่สองชั้นเองไง <laughs>
นี่แหละอาจารย์
ฝั่งพูดจะเป็นรีสอร์ทเลยพี่น้อง
ทำไมวะ
รีสอร์ทครับ อยู่ข้างหน้างาน ตู้ บรรยากาศ ป่าเขียวๆ อากาศสดชื่นอยู่เขาใหญ่ หนีมลพิษจากเมืองกรุงมาอยู่บ้านนอกพี่น้อง <laughs> ป่าเขียวขจีเลย
ครับ ถ้ามือแรงนี่ได้บรรยากาศมันดีครับอย่างเงี้ยเนาะ
ท่องเที่ยว
ไม่ใช่
ตะวันยังไม่แดดร้อน ยังไม่เรียกนะบรรยากาศน่าจะดีจ้ะเนาะ
ใช่น่าจะเจ้าของรีสอร์ท
อันนี้คือทีม ช่างสำรวจนะครับทีม survey ช่างสำรวจ
สำรวจอย่างเดียวครับ
มาวัดพื้นที่ก่อน
ผู้หญิงก็ยิ่งสำรวจ
ไปเอา ลูกน้องผู้ชายไม่ต้องเอามาเยอะเอาสาวมาเยอะ
เตรียมแบบ
เออ
นั่น ผู้สาวมาได้หลายท่านมา จานแบกว่า
ลูกสาวมาด้วยอ่ะไม่ต้องมีด้วยนะ
<laughs>
ๆเอาสาวมาเยอะๆนะ
นี่แล้วแกก่อนเขาอ่ะยิ่งโสดอยู่ด้วยอ่ะ
บ่
ยิ่งโสดอยู่ด้วย
นายสวัสดิ์จำปาทอง
กินยากอยู่นะนี่นะมันไม่ได้กินง่ายนะนี่
โอ้
นี่นี่นี่ไฮอืมผู้ใดเนาะบัดนี้
ว่า ว่า ปลาแอบมาหาเสียมา
ปลาเลย
เอาปลาเจ้าของหกล้อน้อยเด้เรียกครับว่าหก
ฮัลโหล
อ๋อ
ล้อว่าพอกันเลย
โอ้ เมื่อกี้นี่
คลิปนี้ครับ บ่ใคร มีสาระปานไหนนะครับพี่น้อง
โอ้ยังยังไม่รู้ยังไม่รู้เลยเมื่อกี้ยังไม่มา
มาวัดพื้นที่ เพื่อจะ จะจะสร้างอาคารใหม่ครับ
เออแม่อยู่นั่นแหละ
เขาใหญ่
อะไรอีก
สำรวจพื้นที่ก่อน
เรียนอะไรลงไปที่ไหนล่ะลงไปทีนึงเหรอ
จังได้ก็ฝากพี่น้องช่วยเบิ่งช่วยติดตามหน่อยนะครับ
เออเออเออ
เพราะงานคืนแล้วก็จะจิตหัดคลิปไปเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง ท้องฟ้าแจ่มใสสวยงาม วันนี้มากับทีมช่างสำรวจช่าง survey หัวหน้าจุก
<laughs> มันน่าจุกอันนี้นะ
อืม ฝากติดตามหัวหน้าจุกเลยนะครับวันนี้เอาอาจารย์จุก อาจารย์จุกเป็นพรีเซนเตอร์
สาวให้เลยเด้อ
อาจารย์จุกพามาเที่ยวเขาใหญ่
จันจุกจันแบกนั่นแหละมาหาเมียอยู่แถวนี้ละ
อาจารย์จุกจันแบก บองยาว
อืมแถวนี้แหละเอาอ่ะ
จำปากับเมนู
หาอยู่แถวนี้แหละเอาอะ
รอเจ้านายแป๊บเจ้านายยังมาไม่ถึง
เอ๊ะทำไมมันยังไม่ขึ้นวะ
อะไรอ่ะ
ถ่ายวิวสวยๆให้ดูก่อน ทีมสำรวจช่างสำรวจ ผู้เชี่ยวชาญด้านอาคารสูงจารย์จุก จึงได้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมช่องคนขายแรง channel นะครับพี่น้อง ช่องน้อยๆ มือใหม่หาทำ
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเห็นได้เด้อครับเด้อเอาออกได้
ยัง
ถ่ายคนมันมันเห็นติด
อย่าเหลือ
พอโจ๊กโชว์ได้พอโจ๊กปิดคลิป ปิดคลิปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากช่องไว้เลยนะครับ
ฝากติดตามช่อง ด้วยครับ
<laughs> มือใหม่